นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมARK Survival Mobile นะครับผม โอ้โหนี่เราอยู่กันใน map ออนไลน์นะครับผมซึ่งน่าจะเป็น map จีนด้วยแหละ วันนี้เนี่ยผมจะมาอันนี้ผมจะต่อ จาก EP ที่4เลยนะผมคือเปลี่ยนอารมณ์มาเล่นแบบ ออนไลน์บ้างนะครับผม ซึ่งอันนี้ผมขอเลือก map เป็นแบบออนไลน์ที่ไม่ค่อยมีใครเล่นหน่อยนะครับผมเนื่องจากว่าทรัพยากรเนี่ย มันจะหายากนะผมถ้าเกิดว่าเราเล่นโหมดออนไลน์หลายคนอะ คือตรงป่าตรงเนี้ยคือแทบไม่มีไม้เลยนะผมที่ผม เล่นในประมาณ40คนได้มั้งครับ อันนี้เนี่ยผมจะไปทำของเหล็กนะครับผม เนี่ยอันนี้เป็นของที่ผมไปขโมยจากบ้านคนอื่นมานะผมนี่จะเป็น PVE นะครับผม น่าจะเป็น PVE นะ โอเคซึ่ง เราต้องมีเหล็กนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมไปเผาเหล็กก่อน โอเค มาครึ่งนึงเดี๋ยวผมขอทำ นี่ เดี๋ยวเอ้ยไม่ใช่ต้องเป็นนี่ลาสติกนะครับผมอันนี้เป็นเอาว่าจะเอาไว้ใช้เก็บ พวกบีบุ๊กนี่ไงปูปิ้นแอดแล้วก็โน้ตนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปทำการตัดไม้ก่อนนะครับผม ตัดไม้แล้วก็เอาแทสมาแล้วก็เอาไม้มา โอเคสิ่งของแรกที่ผมจะทำก็คือ pickaxe นะผมแล้วต่อไปผมก็จะทำเป็น sickle นะครับผมก็คือเป็นที่เก็บไฟเบอร์นะครับผม ซึ่งมันจะอยู่นี่อันนี้ครับผม sickle นะครับผมเพราะว่ามันแบบเก็บเบอร์รี่ได้ไวมากนะผม เพราะว่าคือถ้าเกิดว่าผมเก็บเนี้ยคือมันคูณ2จริงนะครับผมในโหมดออนไลน์เนี่ยแต่ว่าค่อนข้างจะเก็บ ให้น้อยนะผมเพราะว่ามันจะมีพวกเบอร์รี่อะไรมาปนด้วยนะ มีพาราเซอร์ด้วยโอ้โห พาราเซอร์ไม่กลัวหรอก โอ้โห โหมันไป ใช่พูดถึงผมอันนี้แหละ ใน ARK ในโลกดนตรีเนี่ยหรือว่า mod ไดโนเสาร์นะครับผมตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการเพิ่ม mod มาแล้วก็เป็น mod ที่ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะก็คือ ARK Toon นะครับผมซึ่งมันจะเป็นเหมือนกับ pixel art อะ ARK ซึ่งเราจะสามอุ๊ดอ๋อ ซึ่งเราจะสามารถ มีของโจมตีนะผมเป็น ability 1 แล้วก็ ability 2 นะ ซึ่งมันจะต้องใช้พวกเอ้าโอ้โหอะไรอะ ซึ่งมันจะต้องใช้พวกทองนะครับผมกับเหล็กแล้วก็มา stick แล้วก็ stick นะครับผม เดี๋ยวผมค่อยไปอธิบายได้ไหมครับ โอเคเราทำได้แล้วเอ๊ะขาดหินอยู่ปะใช่ขาดหิน ตรงนี้แหละ โอเค อันนี้ผมเอาไปเทมที่หลบภัยนะครับผม เวลาผมออกเกมเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย เนี่ยผมเอาไปที่เป็นที่ที่ปลอดภัยอยู่ค่อนข้างจะปลอดภัยเดี๋ยว ผมยังแทนเนื้อไม่เสร็จอีกเหรอ ผมนึกว่าแต่มันหมดแล้วนะโอ้โหโคตรคุ้มอ่ะ โอเคได้ยินเสียงนี้ได้แหละ โอเคเดี๋ยวพูดเรื่องต่อคือตรงนี้มันเป็นที่ค่อนข้างจะปลอดภัยสำหรับผมนะเนื่องจากว่า มันไม่ค่อยมีอะไรที่สามารถทำลาย พวก ไม้ได้นะผมนอกจากดาบดาบทำลายได้อยู่แต่ว่าหินเนี่ยมีแค่ไททันนะครับผมที่สามารถทำลายได้นะ โอเคเอาเหล็กมานี่อันนึงปิด อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมทำเป็นเนื้อเน่านะครับผม โอเคใส่หนังเดี๋ยวพวกเดี๋ยวกล่องค่อยคราฟนะครับผม โอเคแล้วก็ทิ้งอันเก่าไปนะครับผม ก็แต่ผมมีบูปินที่ต้องขาโอ้โห มีเต่าครับผม ตอนนี้ผมยังไม่มีสัตว์เลยนะครับผม คันนี้อะไรเนี่ย อ๋อเอ็กซ์โบรถเขาไม่จำเป็นครับผมในเซิร์ฟนี้เนี่ย <laughs> เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันนะทำไมผมเข้ามาปุ๊บคือเวล100เลยนะครับผม คือมันจะมีประโยชน์ก็คือการคูณเลเวลกับสัตว์นี่แหละนะครับผม คือผมไม่รู้นะว่าแบบที่ผมเข้ามาทำไมมันถึงเข้ามาแล้วเลเวล100เลยนะ เดี๋ยวขอกินไม่ไข่เลยละกัน ผมว่าผมจะไม่รีเลือดนะครับผมเพิ่งจากว่ามันเพิ่มตั้ง120เลยนะ ซึ่งถ้าเกิดว่ารีเลือดก็จะได้ประมาณครึ่งหนึ่งนะผมเกือบครึ่งนะ ถ้าเกิดว่านับเลือดจาก1นะครับผม ไม่สี่ 0.1 ก็คือเราเกือบตายนั่นแหละ โอเคเดี๋ยวทำการสองก้อนนี้ไปก่อนนะผมดู ทำไมมันอึดจังวะก้อนหินเนี่ย ก้อนเหล็กนะครับผม นี่หินทิ้งไป ก็ทิ้งของพวกนี้ไปครับ นี่เอาเนื้อพวกนี้ทิ้งไปก่อน โอเคให้มันพอมี เราสามารถวิ่งได้อะไม่แต่จะช้าไปหน่อยแต่เขาถือว่าคุ้มอยู่ อย่างไรค่อยไปตัดนะครับผม อันนี้ผมอ่านใน iPad นะครับผม ผมอ่านใน iPad นะ มันก็เลยจะลื่นๆหน่อยนะครับผม สเตโกตรงนั้นด้วยเดี๋ยวค่อยไปจับคลิปหน้านะ หรือเปล่าวะเดี๋ยวค่อยไปจับคลิปหน้าเนื่องจากมันสามารถฟาร์มเบอร์รี่ได้ ดีนะครับผม แต่ว่าผมไม่มียาคูณ10อะสิ เออ อ้อเดี๋ยวรู้สึกว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ทำ quest อันนั้นใช่ไหม ผมยังไม่ได้ทำ quest อันนั้นเลย ผมก็เลย เฮ้ย เดี๋ยวผมยังไม่ได้ทำ quest ไอ้พันธุ์ปิรันย่านะผม คิดว่าแล้วนะ เดี๋ยวทิ้งไปเลยแล้วกันนะ คือน้ำหนักค่อนข้างจะน้อยนะผมสำหรับฟินเนี่ย แต่ก็ทิ้งไปเถอะ เดี๋ยวนะ หรือว่าผมเอาสามเขาดี ดูก่อน ถ้าเกิดว่าเลเวลเยอะก็จะเอานะครับ เนื่องจากว่าผมเนี่ยจะเอาไป ผมเอาสามเขาดีกว่า เนื่องจากว่าสามเขามันสามารถวิ่งได้นะครับผม สามารถวิ่งแบบวิ่งไถลได้อะไร ผมก็ไม่รู้นะว่ามันพูดว่าอะไร ไถอะ เออ มันไถได้อะ โอเค โอ้โห 18เลยอะ ใช้ตั้ง 18เลยนะครับผม สำหรับ นั้นอะ ซีเกิล เออ บางครั้งผมก็จำชื่อผิดนะครับผม ก็จำชื่อไม่ได้ ก็ผมก็จะนอย เอ้ย นอยอะไร คอยนึกนะครับผมว่ามันชื่อว่าอะไร โอเค เดี๋ยวผมต่อไปเราจะทำการ เอาไฟเบอร์มานี่ ทำ storage นะครับผม โอเค ไปดิ อ่ะ โอเค ทำสองอันก่อนนะครับผม เนื่องจากว่านี่ไม่ใช่ PVP นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเป็น PVP เนี่ย มันก็สามารถเอาน้ำมาเฉาะได้นะครับผม ดาบอะ เออ คือถ้าเกิดคือผมเคยนะ ผมเอาดาบหนึ่ง ดาบเป็นดาบสีฟ้าเลยนะ ผมมาตีพวกกล่องอะ ทำไมมันผมเห็นลางออก มันน่าใช่แรปเตอร์หรอกมั้ง ไม่น่าใช่แรปเตอร์นะครับผม โอเค คือผมเอาไอ้ดาบฟ้าเนี่ย ไปทำการโจมตี กล่อง เออ กล่องของคนอื่นนะครับผม แล้วคือพอผมโจมตีเนี่ย สรุปคือในกล่องอะ What the เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยว ผมเพิ่งมาดูวัน โอ้โห 5,221 ครับผม โห แสดงว่ามันจะเปิดมานานแล้วละมั้งครับผม เดี๋ยวผมไปทำ quest โห เอ้ย เดี๋ยว บาซิโลซอรัส เขาน่าสนใจอยู่นะ แต่ว่าเราต้องมี เดี๋ยวขอกินน้ำก่อน แต่ว่าคือเราต้องมีไอ้นั่นก่อนนะครับผม ปลาโลมา เออ อิชิโร มันชื่อว่าอะไรวะ อิชิโรโยซอรัสนะครับผม อิชิโรซอรัส เออ ผมจะชอบจำผิดกับอิชิโรโรเวเตอร์นะครับผม อิชิโรเวเนเตอร์ดิ เออ โอเคขาดอีกยังเยอะ12อันนะครับผม โอเคระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปหาของ โอ้สู้กับ raptor อยู่นี่มา ถอยโอเคถอยจะตายแล้วครับผมเดี๋ยวผมไปช่วยมันดีกว่า เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันเกิดมันจะเป็น ศัตรูกับเรานะครับผม เราต้องรีบฆ่ามันให้ได้ โอ้ มาสิ มาสิ มาสิเว้ย raptor ก็ไม่เก่งเท่าไหร่นี่หว่าบอกเลยผมว่าถ้าเกิดว่า เซิร์ฟ ping เนี่ยก็มีข้อดีโอ้ ก็มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะผมก็คือเวลาพวกไดโนเสาร์ดุร้ายมันจะโจมตีเราเนี่ยมันจะโจมตีแบบขัดนะครับผม แต่ว่ามันก็เหมือนกับดาบสองคมนั่นแหละถ้าเกิดว่าเน็ต ping มากๆเนี่ยเราก็จะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเขาทำ sickle ก่อน เดี๋ยวผมจะทำครกด้วยนะครับผม เป็นครกหินนี่แหละครกไฟฟ้าผมยังทำไม่ได้นะผม เพราะว่ามันคือผมสามารถเรียน engram ได้แล้วแต่ว่าแหละนะครับผมแต่ว่าปัญหาคือผมยังไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้านะผมเราต้องจับนกให้ได้ก่อนนะ โอเคเดี๋ยวผมทำลูกธนูเพิ่มดีกว่า ไอ้ธนูนี่บอกเลยผมว่าธนูเป็นอะไรที่ธนูแบบกากมากนะครับผม แค่150เองนะผม149แค่นิดเดียวนะครับผม เหมือนรู้สึกว่ามันช้าจังวะ หรือว่าผมมาเร็วไป โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผม ไปขุดเหล็กต่อนะครับผม โอ้มีนกมาเกิดด้วยไม่ใช่ดิมีนกมาลงมานี้ด้วยเวล60เอง ผมขอจับเวล100ขึ้นไปก่อนนะครับผม แม้แต่ผมจะรู้ว่าน้ำหนักมันน้อยเธอ ก็เถอะนะครับผมแต่ว่าผม เอาไปแค่ไปจับนกอาเจนนะครับผมเนื่องจากมันก็เลเวลใช่ดิ น้ำหนักเยอะค่อนข้างจะเยอะนะครับสำหรับนกอาเจนเนี่ย มา เอาคนไปแล้วเคยไม่ต้องไปสนใจมันหรอก ทำไมผมถึงได้เบอร์รี่มาวะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนว่าเบอร์รี่จะเน่าไปนะครับผม โอเคเซฟของก่อน พูดอะไรมาอ๋อ มดครับผม น่าจะเป็นมดนะใช่ไหม เนี่ยครับผม เป็นมดทหาร อันนี้เป็นมดทหารภาคพื้นดิน <laughs> ไม่เป็นมดทหารภาคพื้นดินนะครับผม แล้วทำไมผมรู้สึกว่าเวลาเราเล่นเซิร์ฟออนไลน์อะไรแบบเนี้ยทำไมรู้สึกว่ามุมกล้องมัน ซูมออกไปไกลจังวะดูมือเราดิ ดูดิถ้าเกิดว่าเราเลื่อนหน้าขึ้นเนี่ยคือมือมันแค่เห็นแค่นี้จริงๆนะครับผม เห็นไหมดูตรงข้างล่างได้นะครับผม โอเค เอ้ยเดี๋ยวอ๋อโอเคผมได้เลยครับผม เป็นโบนัสนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราขอกินก่อน อ่าฮะสีเปลี่ยนโอเคสีเปลี่ยนเอ้ย สีมิ้นท์ว่ะโอ้โหผมชอบสีมิ้นท์ซะด้วยนะครับผม ผมเป็นคนชอบสีแบบเขียวๆนะครับผม แล้วก็สีฟ้า เหมือนผมได้ยินเสียงมาวะบ้านนี้ปะ บ้านนี้ปะ ผมมีความรู้สึกว่าไอ้คนที่อยู่บ้านเนี้ยเหมือนว่า เขาเนี่ย ยังไม่อยู่นะครับผม โอเคแต่ว่าก็ถือว่า ดีกว่าไอ้กา นะ แต่ว่าคือผมเนี่ยเคยไปเปิดเซิร์ฟเคยไปดูเคยไปเล่นเซิร์ฟหนึ่งนะครับผมคือมันแบบมีป่าแม่น้ำไอ้ตรงนี้ใช่ไหมแม่น้ำบึงอ่ะ คือมันเหมือนกับมีคนที่แบบว่ามาทำ เป็นเบฮิมอสนะครับผมล้อมรอบตรงนี้เลยอ่ะ แบบล้อมรอบเลยนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวทำได้แล้วนี่หว่า อ้าว ทำไมไม่ทำวะ โอเค เนี่ยผมคือแบบเอาอันเนี้ยนี่แหละผมเลยผมว่าผมไม่สามารถเข้าไปได้เลยนะ เดี๋ยวไม่ใช่นี้ ได้มาแล้วครับผม โอเค นี่ครับผมเดี๋ยวเราจะมาฟาร์มไฟเบอร์นะครับผม ดูโบได้ทีละ20กว่าเลยนะครับผม แค่ผม อุ้ย อ๋อตกใจหมดเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะทำ damage ได้ด้วยแล้วแม่งแรงซะด้วย โอ้โห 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 โคตรแรงอ่ะ โคตรแรงอ่ะ โอ้โห นี่เต่าไข่เต่า อุ้ย โอ้ ตกใจหมดเลย โอ้โห นึกว่าแต่ raptor โอ้โห ฟังเสียงดิที่เกี่ยวที่ผมเกี่ยว โอ้โห คือแบบได้เยอะได้แบบเสียงดังมาก โห ได้มา3,000แล้วครับผม แต่ว่า ได้มา3,000แล้ว โอเคครับผมงั้นแล้วจากคลิปนี้ผมต้องจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะผมหากใครชื่นชอบก็อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe แล้วก็อย่าลืม